โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะให้ดูรูป อันนี้คือ Rosetta Stone ถ้า close ดูใกล้ๆเนี่ย จะเห็นว่ามันมันแบ่งเป็นสามช่วงเลย ช่วงบนนี่เป็นภาษา ฮิโรไกรฟิกนะ ช่วงที่สองเป็นภาษาเดโมติก และช่วงสุดท้ายเป็นภาษากรีก ก็ถึงแปลได้คำต่อคำกันเลย ส่วนคนที่ควรจะได้รับคำขอบคุณก็คือคนนี้ หน้าตาหล่อเหลานี้เป็นชาวฝรั่งเศส ออกเสียงชื่อเขายากนิดนึงนะ ชื่อ จอห์นฟรังซัวแชมโปเลียน น่าจะให้เครดิตเขานะ เป็นคนแปลทำให้เรารู้จักฮิโรไกรฟิกดีมากเลยว่าอะไรมันคืออะไรนะเสียดายว่าตอนนี้ Rosetta Stone ไปอยู่ที่ British Museum ไม่ได้อยู่ที่แผ่นดินของอียิปต์ อันนี้ก็เป็นรูปสฟิงซ์ สฟิงซ์ที่อยู่หน้าพีระมิดที่กีซ่านะ จะเห็นว่าพีระมิด จะเห็นว่าสฟิงซ์เนี่ยจมูกมันหายไป เขาเชื่อว่าตอนที่นโปเลียนมาบุกแถวนี้มาทำลายจมูก เขาเชื่อเป็นความเชื่อของเขาว่าถ้าวิญญาณจะกลับมาเนี่ยจะเข้ามาทางจมูกหรืออะไรอย่างนี้แหละ ก็เลยเวลาทำลายเนี่ยพวกนี้ก็จะทำลายที่จมูก รูปนี้ก็เป็นรูป close up ให้เห็นว่าพีระมิดที่เราเห็นเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆขึ้นไปเนี่ยพอดูใกล้ๆเนี่ยเป็นหินนะ เป็นหินก้อนๆๆๆเอามาเรียงต่อกัน เรียงซ้อนๆๆกัน ไม่รู้อยู่ได้ยังไงตั้ง สามพัน บี ซี มาแล้ว อันนี้เป็นรูปวิหารแห่งเมืองลักซอร์นะ ดูรูปนี้ละกันจะเห็นว่ามันมีวิหารที่หลงเหลือความอุดมความสมบูรณ์อยู่เยอะนะ เห็นเป็นเลยว่าเป็นเสา เสาแท่งขึ้นไป มีคาน มีห้อง เป็นห้องๆนะ แล้วก็มีรูปปั้นที่หน้าตาเหมือนสฟิงซ์อย่างเงี้ย อยู่เต็มไปหมดเลยอะ อันนี้ที่ลักซอร์ นี่ถ้าไปที่อียิปต์นะก็จะมีรูปปั้นนั่งแบบเนี้ยของฟาโรห์คอยเฝ้าบ้านอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นรูปหัวเสานะ ก็ดูไว้ละกันว่าอันนี้หัวเสาอันนี้จะต่างกับยุคของกรีกโรมันที่จะเกิดขึ้นถัดไปนะ อันนี้เขาบอกว่ามันคล้ายต้นอินทผลัม ซึ่งเป็นผลไม้ของดินแดนแถบนี้ อันนี้เป็นรูปปั้นที่เมืองอาบูซิมเบล มีชื่อเสียงมากนะคะ เป็นรูปปั้นฟาโรห์กับมเหสีนั่งเรียงกันสี่คนหันหน้าไปทางแม่น้ำไนล์นี่แหละ ที่มีชื่อเสียงมากเพราะว่าตอนนั้นเขาจะทำเขื่อนอัสวาน ถ้ากั้นเขื่อนอัสวานแล้วเนี่ยน้ำจะต้องเอ่อขึ้นมาท่วม แล้วก็ท่วม ท่วมวิหารอันนี้ อันนี้คนยุคใหม่ประมาณปีหนึ่งเก้าหกกว่าๆ หนึ่งเก้าหกศูนย์อะไรนี่แหละ ก็รวบรวมเงินกันนะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ยก ยกรูปปั้นอันนี้สูงขึ้นไปอีก หกสิบ กว่าเมตร เพื่อให้พ้นระดับน้ำ ไปทำเนินเขาอยู่หลังจากอันเนี้ยบริเวณแถวๆนี้แหละ ยกสูงขึ้นไปแล้วเอารูปปั้นอันนี้ขึ้นไปทั้งก้อน ตัดก่อน ตัดให้เป็นบล็อกๆ แล้วขึ้นไปประกอบ ให้เหมือนเดิมมากที่สุด ก็เลยคนเลยรู้จักกันทั่วโลกเลย อาบูซิมเบลเนี่ย รูปนี้ไม่มีปัญหาใครๆก็รู้จักนะ เป็นหน้ากากทองคำของคิงตุ๊ดตุตันคาเมน นะจริงๆน่าจะมีของคิงทุกคิงน่าจะมีอย่างเงี้ยแต่โดนขโมยหายไปหมดแล้ว แสดงถึงแบบตอนนั้นรวยมากเนาะคิงเนี่ยใช้ทองคำหมดเลย แต่คิงตุ๊ดเนี่ยโจรหาไม่เจอ โจรหาไม่เจอนักโบราณคดีไปเจอก็เลยเก็บสะสมมาได้ค่อนข้างที่จะครบเข้าไปเนี่ยอึ้งอลังการเป็นเป็น coffin ก็คือโลงศพเนี่ยหลายชั้นสามชั้นมั้ง ตั้งแต่ชั้นไม้ขึ้นมาจนถึงข้างนอกสุดเนี่ยเป็นทอง รูปนี้ก็เป็นรูปภายในสุสานนี่อยากจะให้ดูคือเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นช่องๆเป็น chamber แล้วก็เดินทะลุกันไปเรื่อยๆจะเห็นว่ารูปภาพเขียนที่อยู่ใน chamber ต่างๆเนี่ยยังคงเห็นเป็นสีที่สดใสแล้วมันก็เป็นภาพเขียนอย่างเงี้ยทั้งทั้งสุสานก็เล่าเรื่องราวต่างๆเรื่องโลกของหลังการตาย ข้างบนนะนะที่มีคนจูงลากอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อหลังความตายทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นรูปภาพที่อยู่ใน หุบเขากษัตริย์ Valley of the King อันนี้เป็นสุสานนะที่บอกว่าแต่ก่อนทำเป็นพีระมิดตอนหลังขุดเข้าไปในในหุบเขาอะขุดเป็นช่องๆๆๆเหมือนคอนโดในหุบเขาไหมรูปยังมีสีสดใสอยู่เลย อันนี้ก็เป็นภาพทางเดินเข้าไปในหุบเขาคือเป็นหุบเขานะเราเห็นข้างนอกเป็นสี่เหลี่ยมพอเดินเข้าไปเนี่ยอันนี้เขาทำทางเดินใหม่นะก็จะเข้าไปเป็นช่องช่องช่อง เจาะรูเข้าไปในหุบเขาทำเป็นชั้นชั้นชั้นเหมือนคอนโดเลยนะมีชั้นชั้นลงไปเรื่อยๆด้วย ก็น่าทึ่งมากว่าสมัยเทคโนโลยีทำได้ยังไงเนาะ นี่ไงรูปที่ว่ามันเป็นทางเดินลงไปลงไปแล้วก็ลงไปเป็นชั้นๆได้ในหุบเขานะ แถมให้อีกนิดนึงนะ ที่ อันนี้นี่เป็นแผนที่แอฟริกาอียิปต์อยู่ในแอฟริกาใช่ไหม รวมทั้งดินแดนคาบสมุทรไซนายที่เป็นของอียิปต์ด้วยที่จะพูดก็คือว่า อันนี้อันนี้เป็นเดลต้านะ อันนี้เป็น ทะเลแดงคลองสุเอซเนี่ยนะเข้าทะเลแดงอันนี้เป็นเดลต้าที่อุดมสมบูรณ์จะมีเมืองอันนึง เมืองเมืองหลวงคือไคโรนะแต่เมืองหนึ่งที่เป็นเมืองที่เจริญในอดีตก็คืออเล็กซานเดรียอเล็กซานเดรียเนี่ยตั้งชื่อตามอเล็กซานเดอร์เป็นกษัตริย์ของกรีก ที่มายึด มายึด อียิปต์ นะแต่ว่าการยึดของกรีกเนี่ยไม่ได้ยึดแบบยึดแล้วครอบครองหรอก มายึด โดยนำความเจริญมาให้แล้วก็เอาชนเอาลูกหลานของของคนกรีกที่มีเนื้อสายกรีกเนี่ยมาเป็นฟาโรห์แต่การปกครองการอะไรก็ยังคงเป็นลักษณะของอียิปต์ ก็ไม่ได้มีการทำลายอะไร เขาจะถือว่าอียิปต์ล่มเนี่ยก็โดยโรมันมากกว่า นะ ตรงอเล็กซานเดรียตรงนี้เนี่ยถ้ามองขึ้นไปข้างบนตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นกรุงโรมแล้ว ตอนนั้นในหนังที่คลีโอพัตราก็ยังพูดว่ามองเห็นเรือจากจากกรุงโรมแล้วที่จะมาทำลายประเทศอียิปต์เนี่ยเพราะมันมองเห็นกันจริงๆจากตรงนี้มองไปโรมเนี่ยเห็น โอเค ก็ขอจบเรื่องของอารยธรรมอียิปต์ ไว้ตรงนี้ ซึ่งหลังจากนี้จากอียิปต์ก็จะไปพูดถึงอารยธรรมของกรีก แล้วก็โรมัน แล้วโรมันนี่แหละที่จะมา ยึดครองอียิปต์นะคะ